สวัสดีครับผมผู้ไทยดำนะครับมื้อนี้ผมอยู่ที่แขวงคำม่วนนะฮะจุดที่ผมอยู่นี้นะครับเรือใหญ่นะฮะ ผมอยู่ที่เมืองนากายนะครับซึ่งเป็นเมืองที่อยู่สูงจากระดับน้ำทะเล700 เมตรเลยทีเดียวนะครับหรือว่าเขาจะเอิ้นว่าภูเพียงนากายนะฮะด้านหลังผมนี้เป็นเรือใหญ่นะครับเป็นเรือใหญ่ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของเมืองนากายนะครับใครๆพี่เดินทางมาที่เมืองนากายนะฮะก็จะต้องมาจุดนี้แหละนะครับนี่คือเรือใหญ่นะครับโดยเรือใหญ่ลำนี้ถูกประกอบอยู่ที่นี่เลยนะครับประกอบอยู่ที่นี่เลยอยู่ที่เขื่อนน้ำเทิน2นะฮะด้านหลังผมด้านหน้าผมนี่เป็นเขื่อนน้ำเทิน2เรือลำนี้ถูกประกอบโดยนะครับ อดีตประธานประเทศจูมาลีนะครับท่านใดประกอบเสร็จแล้วก็เอาไปแลนอยู่ที่เขื่อนน้ำเทินนี้เรียบร้อยแล้วนะครับปัจจุบันเพพังไปตามกาลเวลาก็เลยได้เอามาจอดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวให้นักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวกันนะครับ เอาละครับเส้นทางการเดินทางของผมวันนี้จะพาเพื่อนๆเดินทางไปชมชนบทในเมืองนากายนะครับและกับวิวธรรมชาติความสวยงามของเมืองนากายนำนะครับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจที่จะเดินทางมาเที่ยวที่เมืองนากายแห่งนี้ก็สามารถเดินทางมาได้ออกจากเมืองท่าแขกประมาณ 70-80 กิโลนะครับทางลาดยางจับดีฮอด ง่ายๆเลยนะครับแต่มันจะยะตรงขึ้นภูเขา700 เมตรก่อนฮอดนากายขึ้นมาปั๊บก็เจอภูเขาเจอเมืองนากายเลยนะครับเมืองแห่งนี้ตั้งอยู่ยอดเขาครับ ปะบัดนี้ผมจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมภายในเมืองนะครับแล้วก็เดินทาง ไปกับทีมงานเฮ้านะครับเพื่อที่จะมุ่งหน้าสู่ชนบทในเมืองนากายนะครับไปเบิ่งความงดงามไปพร้อมกันครับติดตามเส้นทางการเดินทางไปพร้อมกับผมครับผู้ไทยดำนะครับ แล้วเอาละครับสตาร์ทยามมื้อแรกเลยนะครับ สบายดียามมื้อเช้านะฮะสบายดีเตียงคำนากายสบายดีสบายดีเจ้าของงาน โอ้เดี๋ยวเอาผ้ากันเปื้อนมาเปลี่ยนให้สบายดีทีมงานบ้านนานะครับเส้นทางการเดินทางเฮามื้อนี้ plan โดยถูกนำโดยเตียงคำนากายมื้อนี้เป็นเจ้าถิ่น ดินแดนแห่งนี้คือดินแดนผู้เพียงนากายอยู่สูงจากระดับน้ำทะเลโอ้700 เมตรเลยอากาศเย็นมากเลย มื้อนี้แพนจะไปกับคนนี้นะครับคนนี้จะพาเฮาไปใส่กะพาติดตามไปน้ำกันนะครับรับรองอยู่ในเมืองนากายนี่แหละ
ติดตามเมืองนำกัน
โอเคเดี๋ยวจังไดมื้อนี้มื้อเช้านี้เฮารับประทาน
ก้อยหน้าไก่
ลาบก้อยซอยแซโอ้โหต้มขม
เนื้องัววะ
เนื้อโง่เลยวันนี้เอาแซ่บๆเลยนะครับเสร็จแล้วก็ออกเดินทางต่อนะครับ
เนื้องัวเนื้อควาย มาตั้งให้แชร์กัน เนื้องัววะ
ลาบควายทีนี้ลาบควายครับลาบควายแล้วก็มีก้อยควายที่เรียบร้อยแซ่บหลายลาบควายแซ่บนะฮะเอานี้เรามีของมาแจกนะครับจากราชาชูรสนะฮะ
นี่คนใส่ก่อนอยู่แล้วฮะ
เบิ้งเบิ้งเบิ้งนี่
นี่ไงนี่ไงใช้ผลิตภัณฑ์เรา
มอง ดำแท้ ดำแท้เอาถ้าพูดน้ำถ้าพูดน้ำทางพี่ก็ดำดำโอ้ย
ดำดำเนาะ
มันเก่าละได้เอา
โดยโดยโอ้
นี่ใส่แป้งโนยี่ห้ออย่างนี้ยกขึ้นมาดูแป้งโน
ขอบใจหลายๆเด้ อ
เดี๋ยวนี้
ยี่ห้ออย่าง โอ้ลาซาสุรสคือกันนะฮะเอาอันนี้มีของมาแจก
โดย ขอบใจขอบใจ
ใส่โดนแล้วใส่โดนแล้วใส่โดนแล้ว
อ่ะคุณนั่น ครับ
เอาเข้าใจเด้อโอ้แซ่บแซ่บลาบควายร้านนี้แซ่บโอเคขอบใจหลายเอา
โดยโดยอ้าวขอบใจหลาย
ไป
โอ้คนนี้
ร้านนี้แซ่บเด้อลาบมีลาบควายเนาะมีเฝอมีข้าวเปียก เอาเลยตลาดหน้ากายฮะไผ่กายไปแกมาแวะมาเลย
ๆโดยโดยโดย
ปะเส้นทางการเดินทางเฮาต่อไปก็ขึ้นอยู่กับเจ้าถิ่นนะฮะติงคำหน้ากายจะพาเฮาตะลุยไปทุกทิศที่อยู่แถว หน้ากายนะครับติดตามเส้นทางการเดินทางไปต้องกันครับไป
ได้แล้วเนาะ
โอ้ยทางนี้ สบายดี เอาละครับต่อไปอันนี้เป็นถนนเส้นทางที่เฮาจะไปนะครับมุ่งหน้าสู่ชนบทในลาวนะครับชนบทในเมืองนากายนะฮะ ออกจากเมืองเล็กน้อย เฮาก็จะเข้าผู้เข้าข้ามผู้ข้ามเขานะฮะเป็นธรรมดาของนากาย
โอ้ย
ที่มีผู้มีเขายังสีงดงามป่าไม้ก็ยังอุดมสมบูรณ์อยู่เบื้องเอาโลดด้านหน้าน่ะ ป่าไม้ยังอุดมสมบูรณ์อยู่เลยนะครับ ทางกันยังสีละ กับประมาณนี้แหละรถจึงบ่เที่ยวหลาย นะฮะก็มี ป่าไม้เขียวอุดมสมบูรณ์ด้านหน้าครับภูเขา โอ้มีต้นไม้ใหญ่เงินเลย โอ้สายไฟแรงสูงเลยนี่
แรงสูงแรงสูง อย่าเอาตีนลงเด้อ
สายไฟแรงสูง อย่าเอาตีนลงเด้อนี่
นี่แรงสูงนะครับเนี่ย
งามไม้ต้นไม้หักทับ
อย่าเอาตีนลงเด้อ
สายไฟแรงสูงโอ้ลบลบลบ ลบลบลบ
โอ้ย บ่หูเลี้ยงชาวบ้านบ่หูเลี้ยงมาจับนี่เรียบร้อยดินี่
สายไฟแรงสูงนี่ แต่มัน
เอาจังไดดีวะ
สายไฟแรงสูง
ลมพายุเข้าวานนี่เด้ พายุเขาวันนี่
ต้นไม้หักเลย
ชาวบ้านบ่ฮู้สิมาประแดกหยังนี่เขาเจ้ามานั่นนี่
เฮาก็เยอะไปไกล นี่สายไฟเขาจะหุ้มเอาไว้อันนั้นใส่กาว ใส่กาวบูเป็นหยังใส่กาวสายไฟเขาจะหุ้มสีดำๆเอาไว้
บ่แล้วคันมันแรงสูงอีหลีเขาบ่หุ่มได้สิบอกให้
นี่สายไฟ รถมา ไปต่อเฮา ไปเร็วๆรถกินขี้ฝุ่นรถยนต์หมอเร็ว ไป
ไป
ไปเตียงไปก่อน เป็นอะไร
หูเขาอื้อเขาบ่ได้ยินเสียงรถซื่อ
สันว่าแล้ว อย่างหน้าบ่ โอ้ย
มีหมองปลาบ่อยู่นี่
อย่างหน้ารถเตียงข้ามแปะ
มีห่านซ่อมแปลงอยู่บ่
มีสิฮอดแล้วสิฮอดแล้วเบิ่งป่าไม้แล้วครับยังเขียวอุดมสมบูรณ์อยู่เลยนะครับกับเส้นทางการเดินทางมาในชนบทลาวนะครับตอนนี้รถเตียงค่ำหน้ากายนะฮะ
ออกคลิปแค่ไหนนี่
ยางหัว
ยางหัวตลอด
ตำหินแห้งโพด ใครแน่เขาเอารถไหม้มาเสารถไหม้มากสะดวกสบายแน่ มันจะมีรถยนต์แล่นกายเฮาจะได้จอดได้แบบนี้ เป็นยังไงที่งานบ้านนาโอ้เดี๋ยว
โอ้เหนื่อยมากเลย
เป็นยังไงที่งานบ้านนา
หูอื้อเลยเนี่ยบ่รู้ว่าเว้าแห้งเว้าค่อยตอนนี้ครับ
ถ้ามา
เหนื่อยปวดดากแห้ง
เคียวขจีเข้ามาด้านนี้อากาศก็ดีอากาศดีนำนะครับ
ครับ
มีแต่ป่ามีแต่เขาทั้งนั้นเลย แต่มันมีรถกระบะตามหลังเข้ามาที่เป็นปัญหาย่ำที่ฝุ่น เอาแวะก่อนครับร้านนี้บ่มีมองซ่อม เป็นร้านขายของนะฮะเดี๋ยวผมให้เบิ้งร้านขายของเฮากินหยังบ่ เฮาสิกินหยังบ่
กินน้ำ
นี่ผงซักฟอก
กิน
ยาสระผม ตะปูลวดหนาม
ไปถามมันดิ
เดี๋ยวไอ้ถามเนี่ยเจ้าเป็นสาวทางไหนอยู่เป็นไส้งอบนี่เป็นสาวเวียดนามอยู่บ่ซินเจ้าซินเจ้าอยู่บ่เป็นสาวบ้านไหนเอาไอ้ถามเนี่ยเป็นสาวบ้านไหน
นาธิดา
หน้าสีดาหน้าสีดา ฮ้อนบ่อยู่นี่น่ะ
ธรรมดา
ธรรมดาธรรมดาแม่นบ่แถวนี้มีมองเล่นน้ำบ่
บ่มี
บ่มีบ่ต้องไปเล่นอยู่ไสทำไปเล่น
บ่ได้ไปไสได้น้ำก๊อก
บ่มีมองลินบ่มีแต่น้ำอยู่ในซางบ่
บ่มีน้ำก๊อก
บ่มีน้ำก๊อก เราใช้น้ำจากไส
น้ำก๊อกแหละ
ใช้น้ำก๊อกนั่นบ่น้ำมาจากภูเขา บ่โอ้โอเคบ่มีอย่างหลายมาซื้ออย่างนี้ได้เครื่องแล้วบ่
โดย หาแต่ลิ้นนำแม่เฒ่าแล้วได้ซื้อเครื่อง
เดี๋ยวไอ้ถามแน่ เจ้าซื้ออย่าง
ตุ้ย
เอ้ยตุ้ยบ่ไอ้ซื้อแขกเด้อซื้อแขกอันนั้นซื้อเออันนั้นซื้อติง แต่ไอ้มาจากหน้ากายเคยไป
เจ้าฮู้จักอายอยู่บ่
รู้จักเคยเห็นอยู่นะ
ฮู้จัก เอาตายแล้วฮู้จักคนดังอันนี้คนดังเลยเลยนี่คนดังเลย
คนดังเมืองหน้าไก่เนาะ
นะ ดังเมื่อหน้ากาย
ดังไฟ
แล้วสิไปไสนี่แล้วสิไปไส
อยู่ใส่เฮือนเจ้าล่ะ
เพื่อนเจ้าอยู่ไส
นาสิดา
หน้าสีดา
อยู่ว่างในแถวโรงเรียนบ่
บอกลงเตอร์พี่เตอร์คืออาจารย์
เจอเฮือนอาจารย์
อาจารย์พรนะ
ฮะ
ไกลโรงเรียนบ่พี่ล่ะ
โอเคครับกะต้องไปอีกเพราะว่าร้านมองนี้มันบ่มีอุปกรณ์บ่มีสังแต่ก็มี ยางรถก็นึกว่าเข้าใจว่าเป็นมองปะยางนะฮะ ร้านขายเครื่องขายของนะฮะ ใน หมู่บ้านแห่งนี้นะครับ เจ้าซื้ออย่าง
ซื้อทัน
อยู่บ้านนาด่านคือกันนั่นบ่
บ่อันอยู่บ้านนาสิดาคือกัน
บ้านนาสิดาจังนี้ไปไกลบ่
ก็บ่ได้ไกลเลยอันวิทย์นี่ก็ฮอดแล้ว
วิทย์นี้ก็ฮอดแล้ว
แม่
แถวนี้มีมองเล่นน้ำบ่เมื่อกี้ไอ้ถามไปแล้ว
บ่มี
ถ้าเกิดอยากเล่นน้ำบ่มีเล่นบ่
แม่
โดดลงสร้างอย่างเดียวเนาะ
บ่มีแต่น้ำก๊อกซื่อๆ
<laughs> โดดลงสร้างอย่างเดียว เจ้าซื้ออย่างก็ไอ้ซื้อแขกเจ้าซื้ออย่าง
ซื้อทัน
ซื้อทันเนาะกะ แถวนี้ เมื่อวานฝนตกแม่นบ่ตกบ่อยู่นะบ่ได้ตกเลยแม่นบ่
บ่ได้ตก แม่น
แต่ก็อากาศจังซี่เนาะมันฮ้อนเนาะฮ้อนบ่
ฮ้อนอันฮ้อนแล้วก็เอานำ
ฮ้อนแล้วก็เอาน้ำเนาะเจ้ามาจังได๋นี่ย่างมาบ่
แม่
ย่างมาย่างมาแต่ไส
ย่างมาอันแต่บ้าน
ย่างมาแต่บ้านเนาะเอายินดีที่ได้ฮู้จักคุณน่ะฟันไงงองเลยสิย่างมือบ่บัดนี้
แม่น
ย่างมือเนาะย่างมือพากันมาอย่างมาซื้อเครื่อง
อันมาลิ้น
มาลินย่างลิ้นนี่
บ่อันมาลิ้นนำอันพี่น้องเลย
บ้านพี่น้องอยู่ไส
อยู่อันบ้านนาด้านนี่แหละ
โอ้ย่างเอาบ่ ย่างเอาสามเอ้ยน้อง
คนงาม
ย่างลิ้นซื้อย่างลิ้นย่างมือ
ไปก็ไปฮะ
มาแต่ชิเลอมาขี่รถลิ้นบ่ <laughs> มาแต่ห้อยให้แต่โสดบ่แม่ ไปหาหยังมา ได้อยู่บ่เนาะ
เว้าในนะภาษานอกเว้าภาษาเจ้า
เอาไปล่ะ ใช่ชิเลอเนาะไว้มีหยัง
อ้าวหน่อไม้ภาษาลาวนะฮะ
มีหยัง
อ้าว
น้องไหม
อาบ้องเหรอภาษา
ภาษาหยังภาษาหยัง
หูคมโซ่ซ้ำเจ้า โอ้อยู่บ้านเพิ่นนั่นล่ะ
<laughs>
อยู่บ้านก็ได้
เพราะว่าในไหนเขาไปหาหน่อไม้
ไปหาหน่อไม้ไว้ไหน
ฮะ
เวียดบัง
เบียด
เวียดบองเป็นภาษาหยังอันนี้เป็นภาษา
ภาษาโซ่
เบียดอาบ้อง
ซาโซอ๋อภาษาโซ เวียดอบองบ่เวียดอบอง
อีดอะบอกนะ
อ๋อ เป็นสาวโซได้นี่
บัดแกงแหละอาจิน อาจินอาบ้อง
โซ่วะ
สาวโซ
โซ่
สาวโซเล่า
เฮ้ ยว่าไปเฮ็ดแนวนั้นก็บ่แม่น
ลุม
บ่นั้นบ่แม่นโซ่บ่
บ่แม่นบ่โอ้นี่คนลาวบ่
ลาวแล้วมาเอาผัวอยู่พี่
ลาวลุม
เอาผัวฉันมาแล้วแม่มัน
มานำแม่เพิ่นเอ้ยสิมีโพสิเลย
มานะแม่ เอาตาเฮาบ่ถึง
เออมีผัวแล้วพุ่นนะ
ฮะ
ยังบ่มีผัว
เออผัวยังทุกข์
ยังโสดอยู่ ฮอนบ่ผู้สาว
มาแต่บ้านเลยจ้ะ
ฮอนอยู่บ่
บ้าน
ซื้อหยัง
มาน้ำพัว
เจ้าซื้อหยังไอ้ซื้อแขก
เจ้าละมาน้ำผัว
ก็สุวรรณ
เจ้าละคนบ้านไหน
ซื้อหยังก็
เราคนบันดอน
น้องวันอ๋อน้องวัน
บ้านดอนขอนแก่นนี้
น้องวันมาแต่หายเนาะมาแต่ไปหาหน่อไม้
บ้านดอนไทบ่อตี้เขาบ่
เอากำลังสิไปบ่เนี่ยโอ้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  โอ
ลงก็บ่บ้อกเลยหมอนี่
ยลุ้นเนี่ยไว้ลุ้นเนี่ยไว้ลุ้นเนี่ย
ลงก็บ่บอกเลย
ถามซื้อๆมาถามซื้อๆสบายดีเนาะสบายดีเนาะ
มีแต่บ่ดีข้างเลย ซื้อสั่งถามละ
ถามแล้ว
ซื้อหยัง
ซื้อพัน
พันกีบหรือพันบาท
ผัดอิบ
โอเคอันนี้นี่อุปกรณ์หาหน่อไม้ เสียม
อันอยู่บ้านเลยนะ
ซัก ฮะ
อยู่เมืองไกล
มานากายมาตาค่าแขก
ขออนุญาตเอาบรรยากาศไปเบิ่งในเด้อมาเที่ยว
ค่าแขก เอาโอเค เฮามาเบิ่งรถนะฮะ รถ ยางครับยางนี่เป็นยางโล้นเป็นยางสลับแข่งนะรถแข่ง
ไอ้แขกเอาน้ำมาให้แม่
ยางรถแข่งนะฮะ
เอาน้ำมาให้ผู้เฒ่านะ
เป็นยางรถแข่งครับเป็นยางรถแข่ง
น้ำบอก จะคนไม่จะคนหัน ผู้บ่าวไม่จะคนไปเอาน้ำพละขวดไปเร็ว
<laughs> เป็นรถอุปเพื่อการเกษตรของชาวไร่ชาวนาแถวนี้นะฮะ
เร็วเร็วเร็ว แล้วซื้อน้ำปั่นกิน
เอาเฮาก็ยังอยู่นี่แหละเดี๋ยวจังน้อยเดี๋ยวก็ออกไปแล้วนะฮะอากาศมันร้อนก็พากัน คุยกันเล่นไปนะครับแต่โชคดีบ่มีแดดเมฆบังตลอดเลยแต่มันอยากเอาๆจังน้อยแต่ก็มีลม ก็ถือว่า เฮาไปต่อได้เฮายังบ่ต้องลบแดดหลายปานใดนะฮะ ไป เดี๋ยวจังใดเตียงคำต้องไปปะยางรถคันนี้ก่อนนะครับอันนี้ร้านขายเครื่องนะฮะมีเบิร์ดเลยนะครับ มีน้ำอย่างแน่
สาวแน่เบิ้ง
เอาน้ำไปให้
สาวบ้านนา
ย่ายเพื่อนแน่
เอาน้ำแดงมา
เอาน้ำเย็นนะน้ำเย็นๆเด้อเอามาโลดอะไรเย็นๆเอามาไปเดี๋ยวไอ้ จ่ายให้ไป
เลยที่ตัวเอาสักฮะ
ไปให้เลยเอาไปให้เลย ไปกันเด้อ ไอ้เมื่อกี้ที่ไปถามค่าดองบ่
เออ
อื้นหลายๆลูดอื้นหลายๆล้าน
6 ล้านเอาค่าดอง6 ล้าน
เฮ้ย
เอาไว้จะลูกเคยผู้ชมใหม่เอ้ย
เอา 50 ล้าน50ล้านเอาบ่
บ่หาชิบล้านทำไมใส่เด้
50 ล้าน <laughs> เอาบายบายไปก่อน
ยันไม่เท่าหั่ง
บ่โอ้ยเอา
ยินดีที่ได้หูจักเด้อมาเยี่ยมมายาม
ขอบใจไม่เท่าขอบใจ
อยู่ดีแม่ง
ไปหาหน่อไม้ให้ได้หลายๆเด้อ
ครับโดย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  ไปกันเด้อผู้บ่าว้
โอ เติมน้ำมัน
คนหลายๆเด้อ
เอาตรงนี้เติมใส่น้ำ
เอานี่เติมใส่น้ำจากหน่อย มันยังอยู่ให้
อ๋อมันยางปะร้านปลายางมันแวะ
ไปห้องยางเลาะก่อน
ใส่เอาลงก่อน
ตามหากันบ่พอ
<laughs> เตียงคำมันแวะอยู่ครับแวะเบิ้งนะครับบรรยากาศนะฮะ พอดีเลย โอ้โหมื้อนี้ถือได้ว่าเป็นมื้อที่อากาศดีนะครับ บ่มีแสงแดดฮะ ถ้ามีแสงแดดก็ฮ้อนด้วยกันแหละ ภูเขาหินปูนทั้งหมดเลยแถวนี้ ภูเขาหินปูนที่มีต้นไม้อยู่นะครับที่มีต้นไม้เขียวขจีเลยนะฮะ กะเส้นทางการเดินทางเฮ้านะครับกะจุดหมายเฮ้ากะมีอยู่แต่มันเป็นแค่การตั้งเอาไว้แต่ระหว่างทางในการเดินทางนะครับเฮ้าเจออย่างเฮ้ากะจะ แวะ <laughs> เฮ้าก็จะแวะให้เพื่อนๆได้เห็นน้ำกันนะครับ อย่างเช่นบรรยากาศจุดตรงนี้นะฮะ จุดตรงนี้ ภูเขางามงามครับภูเขางามหลายเฮาจะต้องลัดเลาะภูเขาตรงนั้นไปอีกนะฮะปูนครับไปทางพุ่นละ
เอ๊ ว่าอย่างอยู่บ
ตาบยาง
่ เดี๋ยวดิ
ตาบอยู่เอาโอเคฮะ หานตาบยาง น่าจะเปลี่ยนยาง เอาบ่ ไปยัง โอ้ไปได้พุทธบ่ เอาสไปไปอีร้านหนึ่ง เออ
หาพี่น้องมันติ
พี่น้อง อันนี้บ้านอย่างเฮายังไม่ได้อ่านชื่อบ้านเลย อยู่นี่เขาเลี้ยงหมูแบบปล่อยเลยฮะฟรีสไตล์เลยหากินเอา เอาดิอ๋อร้านนั้น ข้างหน้า ร้านใหญ่เคยมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอยู่ หอยมีบุญบ่นี่ มีบุญได้นี่เอานี่มาห้อยนี่ บ้านอย่างบ้านทงอ๋อบ้านทง เข้าจะไปบ้านทงนี่เข้าไปนี่บ่นี่ บ้านทงรู้ว่าบ้านนี้บ้านทง โอ้ เติมน้ำมัน ร้านขายเครื่องขายของร้านนั่งหน้าพุ่นมองลังเบียร์หลายๆ ฮอดแล้วหานี่ละ ฮอดแล้ว โอ้ยบ่ได้ติดปีเลย
โอ้ย
สบายดี ยางเบิด ยางเบิด ยางในเบิดแม้นยางซอด อียังได้ละบัดนี้
ห่านว่าหั่นนี้
มียังหาร
กายเพิ่นมาหยัง
ยางในเบิดร้านเมื่อกี้นี่ ไปต่อไปต่อ บ้านชงบ้านทง
โอ้โห
เห็นอยู่ ให้เบิ่งเฮิน คลาสสิกคลาสสิกก็ยังมีอยู่แถวนี้ ได้บรรยากาศนะครับบรรยากาศ หานนี้เด้1 2 3 4 5 6หานนี้กับปิด ซื้อบิ เวลารถยางหูยางหยังมันก็เยอะแยะอยู่จักหน่อย
เออ ร้านนี้
หานี่เขาปิด หักไปด้วย หาร้านปลายางให้เตียงค่ำหน้ากายก็ครับเปลี่ยนยางในยางในเบิดเบิดบ้านเลย โอ้ถ้าเฮายางโฮได้สบัดนี้ งานกับเข้าคือกัน อย่าโฮเด้อยางเด้อ จมอะไรไม่จมโฮทันทีเลย <laughs> กะจม นะฮะเอาน่าจะ สุดบ้านแล้ววะ โอ้เพิ่งจะมีงานดองไปเห็นลังเบียร์ตั้งเต็มเลย ท่านบ่มีบ้านนี้ก็ไปอีกบ้านหนึ่ง นะเบิ่งเพื่อนชาวบ้านแถวนี้
เฮือนซานบ้านช่องเจ้า
เพื่อนซานบ้านซอง
อากาศดีครับ
ซ้ายมือเป็นปั๊มน้ำมัน ทางนี้แปลงรถจักร โอ้โหข้างหน้า ภูเขาหินปูนแต่บ้านเลื่อนกับสิอยู่ต่อๆกันนะบ้านเลื่อนสิอยู่ต่อๆกัน
สวยงามเลยเนาะ
แม้น บ้านเลื่อนสิอยู่ต่อๆกัน แต่เขาต้องกลับไปหาเตียงค่ำ
เฮ้ยเลยโรงเรียนไปหน่อยนึงเขาไปเช็คตอนนั้นโรงเรียนหั่นน่ะ
เลยมาแล้วเมื่อกี้น่ะ ป๊าด
ไปเลยไปเบิ่งเลยคันมันเปิดเขาก็จัง
โอเคเดี๋ยวไปเบิ่งเตียงค่ำก่อน
บ่เฮาเลยไปเบิ่งกันห้านก่อนหั่นน่ะมีห้านเขาจังขี่รถมาบอกกันติ
บ่
เนาะ ไปก่อนไปก่อนเฮาขี่เร็วไปเลย ขี่ไปเบิ่งห้านไปก่อน ไปถามว่ามันมีอย่างบ่
มียางเขาก็ซื้อยางในมา ขอซื้อยางในมา
พี่น้องครับตอนนี้อุปสรรคของเราอยู่ที่ ห้านซ่อมแปลงครับ บ่มีอย่างไรยากบางเลย แปลง อย่าง เอาทางการเดินทางให้พี่น้องเขาได้เบิ่งกันยาวๆเลยครับ
อยู่ในกระท่อมน้อยคักใช่ปะคลาสสิก บ้านเมืองทอง บ้านเมืองทอง สิบ่มีร้านป้าแต่บ่แถวนี้ มันเลื่อยมาแล้ว เลื่อยมาแล้ว โมเมน โมเมนหานปะอันนี้บ้านเมืองหลวงอันนี้น่ะ บ้านเมืองหลวง อ๋อบ้านเมืองหลวงบ้านเมืองหลวง อ๋อผิดต้องบ้านเมืองหลวงนะบ้านเมืองหลวง ไม่บ่มีตัวนี้ หานซับ เปลี่ยนอย่าง บ้านเมืองหลวง
โอ้ยต้องรวม
บ่มีหานปลาอย่างเลยบ่ นี่แหละครับชนบทนะครับ ที่เลยออกมาจากหน้าไก่จังน้อยนะฮะบรรยากาศดีโคตรเลยฮะ อากาศดีมากๆเลย เอาโบเมนแล้วสับไปหน้าเต็กแล้ว เราต้องได้กลับไปหาเตียงค่ำครับกลับไปหาเตียงค่ำก่อน